ในมุมมองของชาวเวียดนามเคยเจออะไรในไทย แล้วรู้สึกว่าเวียดนามยังคงตามหลังอีกมากบ้าง วันนี้เราจะมาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ในเรื่องนี้นะครับมีทั้งเรื่องของการพัฒนา และก็เรื่องของค่านิยมในสังคมนะครับที่พอเป็นในมุมมองของชาวเวียดนามมาเจอในเมืองไทยแล้ว ก็รู้สึกว่าเมืองไทยก้าวหน้าไปไกลกว่ามากๆ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ชาวเน็ตคนหนึ่งในเวียดนามเขาก็แสดงความเห็นไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมเกี่ยวกับหญิงชายนะครับที่ต่างกันนะแม้ว่าไทยกับเวียดนามจะอยู่ใกล้กัน เขาบอกว่าในทุกวันนี้นะครับเขาเห็นว่าในไทยเนี่ยผู้หญิงออกมาทำงานนะครับออกมาทำงานสามารถสร้างครอบครัวเติบโตทางหน้าที่การงานได้ คือไม่ใช่ว่าผู้ชายจะเป็นผู้นำอย่างเดียว แต่ในเวียดนามครับเขาบอกว่าต่างจากไทยอยู่นะในยุคปัจจุบัน แม้ว่าจะมีสังคมเมืองเกิดขึ้นมากมายก็ตาม ในเวียดนามค่านิยมเกี่ยวกับบทบาทหญิงชายยังออกไปแนวทางที่อนุรักษ์นิยมอยู่มาก ผู้หญิงเองยังถูกคาดหวังนะว่าให้เป็นแม่บ้าน เป็นผู้ดูแลครอบครัวมากกว่าที่จะไปทำงานนอกบ้าน แต่สังคมไทยไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป ผมไปเห็นผู้คนในกรุงเทพมหานครและเมืองต่างๆในประเทศไทยเหมือนกับว่าผู้หญิงนั้นมาสู่ตำแหน่งทางสังคมได้อย่างชัดเจนมากกว่า ในขณะที่เวียดนามผู้ชายเป็นผู้นำยังคงฝังรากลึก โดยบอกต่อนะครับว่าในชนบทเวียดนามหลายคนยังมองอยู่เลยว่าผู้หญิงแต่งงานแล้วก็ต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลบ้าน นี่คือความเห็นของคนนี้นะฮะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าสิ่งที่ไปเจอในไทยแล้วรู้สึกว่าเวียดนามยังตามหลังอีกไกลก็คือระบบขนส่งมวลชนที่ครบวงจรมากกว่า สิ่งนี้ครับเป็นในมุมของคนที่เอาไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพนะฮะ เขาบอกนะครับว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องลำดับต้นๆเลยซะด้วยซ้ำเพราะว่าการไปเจอระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพเป็นเหมือนหนึ่งสิ่งที่ประเทศไทยต้อนรับ ในสายตาชาวเวียดนามหลายๆคน คือความฉีกทางท่านนี้หมายถึงว่าการพัฒนาฉีกหนีไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นตั้งแต่เมื่อไปถึงประเทศไทยเลย โดยเขาก็บอกนะครับว่าอันนี้ให้เป็นลำดับต้นๆของการที่เห็นในประเทศไทย แล้วรู้สึกว่าเวียดนามต้องใช้เวลาอีกนาน โดยความเห็นของคนนี้นะครับบอกเพิ่มเติมว่าโดยเฉพาะที่เขาไปเจอมารถไฟฟ้า BTS MRT รู้สึกว่าจะครอบคลุมมากกว่า มีเส้นทางการเดินทางที่เรียกว่าใช้งานได้จริง กับตัวเมืองเมืองหนึ่งที่ใหญ่โตมากๆได้มากกว่า และเขาบอกต่อนะครับว่าระบบรางดูสะดวกและเชื่อมโยงกับพื้นที่ต่างๆ และให้ความรู้สึกว่าไทยไปไกลกว่าจริง ในขณะที่ฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนารถไฟฟ้า ฮานอยเพิ่งเปิดใช้งาน แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนานมากๆเลยที่จะเป็นได้แบบกรุงเทพ เอาจริงนะพอขึ้น BTS ผมก็รู้สึกนะว่ามันง่ายและก็เร็วกว่าในเวียดนามมาก ผมเฝ้าฝันนะว่าฮานอยจะมีแบบนี้ได้ในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า หมายถึงว่ามีระยะทางการเดินทาง มีเส้นทางการเดินทางที่เยอะแยะมากมายแบบที่เป็นในกรุงเทพ ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า เรื่องของห้างสรรพสินค้านะครับก็เป็นหนึ่งในสิ่ง ที่ก็มองว่าไทยนำไปไกล ห้างสรรพสินค้าระดับโลก คือใช้คำว่าระดับโลกได้อย่างแท้จริง ถ้าพูดถึงห้างหรูที่มีอยู่ในประเทศไทย ตรงกันข้ามในเวียดนามถ้าเป็นใน part ของห้างหรูคิดว่าสู้ไทยไม่ได้อย่างแน่นอน ผมชอบประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือความหลากหลายของตลาด ประเทศไทยไม่ได้มีแค่หรูอย่างเดียว แต่มีความหลากหลายของสินค้าและคุณภาพการเข้าถึงตลาด ที่มีราคาถูกลงก็มีด้วยเช่นกันอย่างเช่นตลาดนัดจตุจักร ในเวียดนามแม้ว่าจะมีห้างใหญ่ไม่กี่ที่ ห้างที่ควรจะหรูไปแข่งกับไทยได้นี่ก็ไม่ค่อยมี ส่วนห้างที่จะเป็นราคาถูกอย่างตลาดทั่วๆไปก็สู้ไทยไม่ได้อีก ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าความหลากหลายทางด้านนี้ในเวียดนามแม้ว่าจะมีประชากรหนาแน่นอยู่เยอะ แต่เอาจริงนะ ในมุมมองของการช้อปปิ้งเวียดนามยังไม่ได้หลากหลายเท่าประเทศไทยเลย ผมพูดในฐานะคนหนึ่งที่เป็นนักช็อปแล้วกัน คือรู้สึกว่าในไทยมีอะไรที่มากกว่านั้นในมุมของการไปช็อป ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้ว ผมคิดว่าพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่คุณรู้สึกว่าไทยดีนะเกิดจากการที่ คุณเองอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับสินค้าไทย และก็รู้สึกว่าสินค้าไทยเป็นมาตรฐานที่ดีกว่า นั่นก็เลยทำให้คนมองไทยในแง่นี้ดีมากขึ้นไปอีก และพอไปเห็นในประเทศไทยพบว่ามีห้างหรู มีทั้งตลาดนัดราคาถูกทั่วๆไปมากมาย ก็เลยรู้สึกว่ายิ่งสุดยอดไปกันใหญ่ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าเอาจริงไทยก็สุดยอดทางด้านนี้อยู่แล้ว ผมคิดว่าในด้านค้าปลีกไม่มีประเทศไหนสู้ประเทศไทยได้นะในภูมิภาคนี้ เพราะไม่ฉะนั้นในช่วงบางปีจะไม่มีขั้นถึงขั้นแบบจัดทริปทัวร์แล้วก็ไปส่งแวะที่ห้างค้าปลีก คือทริปทัวร์ที่เดินทางจากเวียดนามไปที่ไทยไปที่ห้างค้าปลีกด้วยคุณว่ามันแปลกๆไหมล่ะ นั่นมันแสดงให้เห็นว่าประเทศของเรายังไม่ได้หลากหลายเท่า ความเห็นของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่ายอมรับประเทศไทยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวที่เป็นมืออาชีพมากกว่าเวียดนามเยอะ คือไม่ได้มากกว่าแค่เท่าตัวหนึ่งแต่มากกว่าไปหลายเท่าตัวเลยทีเดียว โดยความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า ผมเหลือเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือ พบว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้เยอะกว่าคนเวียดนาม ถ้าโดยเฉลี่ยในแหล่งท่องเที่ยว คุณจะเห็นได้เลยว่าไปแหล่งท่องเที่ยว แทบจะพูดภาษาอังกฤษกับคนแบบสุ่มๆได้เลย และมีโอกาสที่จะมีคนสื่อสารกับเราได้อย่างคล่อง นั่นดูเหมือนเป็นสิ่งปกติพื้นฐานไปแล้ว ผมเห็นหลายๆความเห็นนะชาวฟิลิปปินส์มักจะบอกว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ผมคิดว่าถ้าไปแหล่งท่องเที่ยวของไทยนี้เรียกได้เลยว่าแทบจะพูดภาษาอังกฤษกันได้ทั้งนั้นนั่นแหละ และค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้เยอะกว่าคนเวียดนามด้วย ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาบริการนักท่องเที่ยวดีมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของการสื่อสาร เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับเลยว่าใน part ของการบริการในไทยพวกเขาทำเป็นมืออาชีพโดยอัตโนมัติมันเหมือนเกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องมีการ train อะไรมากมาย แม้กระทั่งบริการจากผู้รับจ้างรายเล็กรายน้อยที่อยู่ตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ก็ดูมีความเป็นมืออาชีพมากกว่า อันนี้น่าจะหมายถึง รถรับจ้างแท็กซี่ หรือบริการอะไรต่างๆนะครับที่เป็นรายย่อยที่ไม่ใช่ธุรกิจที่ต้อง train พนักงานอะไรแบบนั้นนะครับเขาก็รู้สึกว่า คนในท้องถิ่นนะครับในไทยเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่า โดยความเห็นนี้นะครับเขาเล่าต่อไปว่าเขาเดินทางไปกับคู่รักของเขานะครับ ก็คือไปกัน2คนไปเที่ยวที่พัทยา พอไปถึงพัทยาเนี่ยใช้คำว่ารู้สึกได้ถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ถือเป็นจุดแข็งระดับโลกของไทย คือมันใช้คำว่าระดับโลกได้จริงในส่วนนี้ มันเห็นได้ถึงการจัดการที่เกิดขึ้นในตัวเมือง รวมไปถึงการบริการในระดับคนท้องถิ่นที่อบอุ่น ผมไม่รู้นะว่าในระบบการศึกษาของไทยนั้นสอนให้มีความเป็นมิตรหรือว่าบริการนักท่องเที่ยวได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ คือมันอยู่ในระบบการศึกษาหรือไม่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นดูเป็นธรรมชาติมากๆ อีกอย่างนึงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ประเทศไทยสามารถนำเสนอ จุดท่องเที่ยวของพวกเขาได้ดีกว่าในเวียดนาม จุดท่องเที่ยวหลายๆแห่งที่อยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงเมื่อเราไปถึงที่ประเทศไทย เราก็จะเห็นได้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายเลยที่น่าไปเต็มไปหมดเมื่อไปถึงที่นั่นแม้ว่าเราจะไม่รู้มาก่อนก็ตาม ผมคิดว่าในด้านของการ present ด้านของการโปรโมทไทยทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักได้มากกว่าเวียดนามด้วย ขณะที่คนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าผมคิดว่าไทยเนี่ยลงทุนมหาศาลเกี่ยวกับภาคของการท่องเที่ยว ต่อให้หาเหตุผลมาบอกว่าไม่ได้มีการ train ไม่ได้มีการฝึกฝนเพื่อความเป็นมืออาชีพทางด้านการท่องเที่ยวอะไรแต่อย่างน้อยๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขาลงทุนในอุตสาหกรรมนี้มากกว่าเวียดนามเยอะและมากที่สุดเลยน่าจะเป็นด้านของการโปรโมท ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกนะครับว่า คุณมองข้ามประเทศไทยในส่วนนี้มากเกินไปคุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากเลยนักศึกษาคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะมีการศึกษาเกี่ยวกับภาคของการโรงแรมคือนี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบการศึกษาเลยที่ผลิตบุคลากรเก่งๆเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทุกๆปี คือมีคนเก่งๆที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะในส่วนนี้แม้กระทั่งในโรงแรมเล็กๆคุณลองสังเกตได้เลยนะโรงแรมที่เป็นราคาระดับกลางๆไม่จำเป็นต้องเป็นโรงแรมราคาสูงๆคุณจะเห็นได้เลยว่าโรงแรมราคากลางๆพวกเขาจ้างแม้กระทั่งคนบริการอยู่หน้าเคาน์เตอร์มีพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งที่เป็นโรงแรมราคากลางๆนะแต่คุณมาดูโรงแรมราคากลางๆในเวียดนามบางทีเจ้าของโรงแรมยังมายืนรับเช็คอินอยู่เลยคือนั่นคือความแตกต่างกันเลยนะ นั่นคือราคากลางๆในเวียดนามแต่คุณไปดูราคากลางๆในไทยมีพนักงานต้อนรับอย่างดีไม่ต่างอะไรจากโรงแรมที่ราคาสูงๆเลยทีเดียวอันนี้ก็เปรียบเทียบการบริการให้เห็นนะครับว่าพอไปหากลุ่มราคากลางๆของที่พักโรงแรมอะไรต่างๆนะครับในไทยมีการบริหารจัดการได้ดูเหมือนเป็นมืออาชีพมากกว่า ซึ่งความเห็นของอีกคนนะครับยอมรับไทยอีกเรื่องนึงและรู้สึกว่าเวียดนาม ยังต้องใช้เวลาอีกไกลนะครับก็คือเรื่องของรายได้เฉลี่ยครับ โดยความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ครับบอกว่าผมมองเห็นว่ารายได้เฉลี่ยของคนไทยสูงกว่าคนเวียดนาม แล้วพอดูเข้าจริงๆนะ หลายๆคนอาจจะไปโฟกัสที่รายได้ค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม แต่ผมไปเห็นว่าคนไทยในธุรกิจท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งในเมืองใหญ่ๆพวกเขามีระดับรายได้ที่สูงมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำไปมากกว่านั้นบางคนอาจจะไป4เท่า5เท่าจากค่าแรงขั้นต่ำเลยแต่คุณมาดูในเวียดนามตอนนี้สิรายได้ขั้นต่ำของคนเวียดนามยังต่างจากไทยไม่ต่ำกว่า3เท่าอยู่เลยคือยังน้อยกว่าไทย แล้วคิดดูแล้วกันว่าที่ผมกำลังพูดอยู่คือรายได้เฉลี่ยของคนไทยจริงๆโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ยิ่งฉีกหนีจากคนเวียดนามไปไกลกว่านั้นอีกคือบางคนอาจจะไป10เท่าเลยเมื่อเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำในเวียดนามหรือค่าแรงทั่วๆไปเรื่องนี้ผมไปเห็นกับตาและไปเห็นของจริงแล้วก็รู้สึกว่า นั่นคือค่าแรงที่คนได้รับตามพื้นที่ต่างๆและเราชอบดูที่ค่าเฉลี่ยอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะเข้าใกล้ไทยแต่เอาจริงไม่ใกล้เลย ขณะที่บางคนก็เข้ามาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับว่าแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่บอกว่าคนที่อยู่ในนครโฮจิมินห์มีระดับรายได้ที่สูงกว่าคนไทยโดยทั่วไปอันนั้นเป็นตัวอย่างของการยกตัวอย่างค่าเฉลี่ยรายได้ในแต่ละเมือง โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวของไทยก็ย่อมจะต้องฉีกหนีมากกว่าคนทั่วไปในเวียดนามอยู่แล้ว เรื่องนี้เองก็เห็นได้ชัดว่าแม้แต่คนที่อยู่ในฮานอยทำงานอยู่ในเมืองใหญ่เป็นตำแหน่งเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆก็อาจจะมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าคนไทยได้ด้วยเช่นกัน แต่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าคนทั่วไป ผมกำลังหมายถึงคนทั่วไปนี่คือเจ้าของความเห็นก่อนหน้านะครับเข้ามาตอบกลับนะ ผมหมายถึงคนทั่วไปเลยว่าโอกาสที่จะมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่านะมีมากกว่า ผมจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณเดินทางมาจากพื้นที่ชนบทใช่ไหม แล้วคุณอยู่ในชนบทเวียดนาม แล้วคุณเดินทางมาทำงานในฮานอย เดินทางไปที่นครโฮจิมินห์ไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆ คุณมีรายได้สูงขึ้น แน่นอนว่ารายได้สูงขึ้นอยู่แล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นได้มากกว่านั้น พวกเขามีหลากหลายอุตสาหกรรมมากกว่า ไม่ใช่แค่คำว่าเข้าไปเมืองใหญ่อย่างเดียว คุณจะไปในอุตสาหกรรมภาคของการผลิต แล้วก็มีค่าแรงต่อหัวที่สูงกว่าในเวียดนามก็เป็นได้ จะไปตามแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็รับรายได้เฉลี่ยที่สูงกว่าและทิปในอัตราส่วนที่สูงกว่าที่คนเวียดนามทั่วไปได้รับก็เป็นได้นั่นคือประเทศไทย ที่ผมหมายถึงก็คือการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่สูงกว่า และส่งผลต่อรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่ยังไปไกลกว่าเวียดนามมาก อีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยบอกเลยว่าคนไทยต่อหัว พวกเขาสามารถบริโภคได้มากกว่าคนเวียดนามหนึ่งคนเยอะ คนไทยหนึ่งคนนี้สามารถเก็บเงินในแต่ละวันแล้วก็สามารถไปฉลองสังสรรค์จะเห็นได้ชัดในช่วงเทศกาลหรือว่าในช่วงวันหยุดคุณจะเห็นได้เลยว่าคนไทยสามารถเฉลิมฉลองได้ยิ่งกว่าคนเวียดนามเยอะ แต่คนเวียดนามทุกวันนี้หลายๆคนในหลายครอบครัวหรือว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนยังต้องมาหาที่พักแล้วก็อยู่กันหลายๆคน เพื่อใช้ชีวิตในความแออัดในเมืองใหญ่กันอยู่เลย แต่คุณไปดูที่เมืองไทยสิคนไทยหลายๆคน มีกำลังมากพอที่จะไปเช่าอะไรแล้วก็อยู่ได้แบบมีพื้นที่ส่วนตัวที่มากกว่า นั่นเป็นเรื่องของกำลังซื้อที่สูงกว่าด้วยนะ เรื่องนี้มีคนเข้ามาตอบกลับอีกนะครับก็บอกว่าคุณจะเปรียบเทียบโดยตรงแบบนั้นก็ไม่ได้ ส่วนหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนไทยมีพื้นที่เฉลี่ยเยอะกว่านี้หมายถึงว่าพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าพูดง่ายๆคือที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือมีบ้านที่ใหญ่กว่ามีห้องที่ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้ คือสามารถเช่าได้สเกลที่ใหญ่กว่าแต่ในเวียดนามนะครับบางทีเป็นห้องห้องหนึ่งอะไรแบบนี้อันนี้ผมก็พยายามแปลจากสิ่งที่เขาเล่ามานะบางทีเป็นห้องห้องหนึ่งแต่ก็อาจจะอยู่กันหลายคนมากกว่านะครับบางทีไป4คนเลยในห้องห้องหนึ่งแบบเนี้ย2คนเป็นอย่างน้อยอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่คนนี้นะครับก็โต้แย้งในอีกมุมนะครับว่า นั่นเป็นปัจจัยจากเรื่องของพื้นที่ในความเป็นตัวเมืองด้วย หรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้ หรือพูดง่ายๆคือพื้นที่ราบนั่นเองในเวียดนามมีน้อยกว่า แต่ในบางโซนดันประชากรเยอะพื้นที่ราบน้อยกว่า คนก็เลยกระจุกตัวกันมากกว่าแออัดหนาแน่นมากกว่า แต่ในไทยเห็นได้ชัดเลยเอาแค่กรุงเทพมหานครดูเป็นเมืองที่ขยายใหญ่ออกไป แล้วก็ลามออกไปการพัฒนาลามออกไปในพื้นที่รอบนอกด้วย คือเหมือนอาณาเขตของเมืองนั้นขยายใหญ่กว้างออกไปโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางการคมนาคมขยายกว้างออกไปชานเมืองเดินทางเชื่อมโยงเข้ามาในตัวเมืองได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ในไทยก็เลยทำให้คนสามารถกระจายพื้นที่กันออกไป โดยที่ไม่ต้องมากระจุกตัวอยู่แค่พื้นที่ที่เป็นจุดที่มันสำคัญสุดๆ ความแออัดหรือว่าพื้นที่ต่อคนก็เลยมีมากกว่าด้วยกำลังซื้อนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกต้องอย่างที่คนพูดมานะกำลังซื้อของคนไทยสูงกว่า ก็ได้มีมาตรฐานชีวิตที่ดีกว่าคนเวียดนามอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเขตเมืองหรือการขยายตัวของตัวเมืองพื้นที่ต่อคนที่ทำได้มากกว่าของไทยด้วยก็สำคัญไม่แพ้กัน ขณะที่ความเห็นถัดมาจากนั้นนะครับพูดถึงค่านิยมในสังคมกันบ้างนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการแต่งงานและก็ระบบเครือญาตินะครับที่เขามองว่าไทยพัฒนากว่านะครับแต่ผมอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็ยังเกิดขึ้นในไทยอยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทนะครับหรือว่าเขาอาจจะไปเห็นในภาพในมุมมองความเป็นตัวเมืองหรือไม่นะครับ เขายกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับว่าเขาบอกว่าในไทยนะครับวิถีชีวิตการแต่งงานเข้าสู่โลกยุคสมัยใหม่มากขึ้นแม้ว่าจะควบคู่ไปกับประเพณีแบบดั้งเดิมก็ตามแต่ดูเป็นโลกสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นคู่บ่าวสาวสามารถตัดสินใจอะไรหลายอย่างด้วยตนเองมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากสื่อบันเทิงของไทยนะผมเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านสื่อบันเทิงของไทย แต่พอเป็นเวียดนามก็รู้สึกว่าการแต่งงานไม่ได้เป็นเรื่องของคนสองคนแต่เป็นเรื่องของสองครอบครัวที่เป็นสองครอบครัวแบบจริงจังมากกว่านั้น การขัดแย้งกับพ่อกับแม่นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่สังคมไทยเห็นได้ชัดว่านั่นคือสังคมในโลกสมัยใหม่พวกเขาไม่ได้อิงกับพ่อกับแม่เพียงอย่างเดียวพวกเขาเป็นตัวของตัวเองมากกว่าผมสังเกตได้จากเรื่องนี้จากที่เห็นมาในสื่อนะ โดยก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า ยังไงก็ตามในเวียดนามการแต่งงานทั้งทีไม่ว่าคนจะอยู่ในเมืองหรืออยู่นอกเมืองอยู่ชนบท ก็ยังคงต้องได้รับอิทธิพลจากระบบเครือญาติอย่างมากคู่รักก็ต้องได้รับการอนุมัติจากพ่อแม่และในบางกรณีพ่อแม่ก็มีบทบาทสำคัญในการเลือกคู่ครองอยู่เหมือนเดิมแต่ผมคิดว่าในไทยมีส่วนนี้เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด เรื่องนี้จะว่าไปนะครับในประเทศไทยก็จะต่างกันตรงที่พ่อแม่แม้ว่าจะมีบทบาทในการตัดสินใจช่วยดูให้ลูกๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ มาชี้ให้แล้วว่าอ่ะจะต้องมีส่วนในการเลือกคู่ครองอะไรขนาดนั้นแต่เขาก็บอกนะครับว่าในเวียดนามนะครับพ่อแม่ยังมีบทบาทสำคัญสูงมากๆถึงขั้นแบบช่วยตัดสินใจเลือกเลยทีเดียวนะฮะ ในไทยเราก็เต็มที่นะครับบางทีลูกก็ไปเลือกมาก่อนแล้วพ่อแม่ว่าไงอีกทีก็ว่ากันอะไรประมาณนั้น นี่คือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะที่ผมจะพยายามสื่อสารให้เข้าใจไปด้วยนะครับ บางทีเขาพิมพ์มาอย่างเดียวเราอ่านเราไม่เข้าใจนะมันเป็นในบริบทสังคมเขานะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับที่คนพูดถึงนะครับว่าประเทศไทยพัฒนาไปมากกว่าเวียดนามแล้วแต่เวียดนามยังเป็นอะไรที่ยังล้าหลังอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของการเปิดกว้างให้กับเพศทางเลือกนะครับ LGBTQ+ เขาบอกนะครับว่าในเมืองใหญ่ประเทศไทยเห็นได้ชัดว่าการยอมรับนั้นมีมากยิ่งขึ้น และไม่น่าจะเป็นในเมืองใหญ่แล้วน่าจะเป็นในต่างจังหวัดด้วยเพราะเห็นได้ผ่านสื่อในประเทศไทยพวกเขาเปิดรับทางด้านนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังปรากฏออกหน้าสื่อได้แบบโดยที่ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทุกวันนี้อย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเวียดนามเลยในเมืองใหญ่เวียดนามยังมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นในมุมมองที่ดูแปลกบางทีการเปิดเผยตัวเองอาจนำไปสู่การถูกกีดกันหรือแม้กระทั่งถูกตัดขาดจากครอบครัวได้ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับคือความเห็นทั้งหมดของชาวเวียดนามพูดถึงสิ่งที่รู้สึกว่าไทยก็ไปไกลมากกว่าไปเจอที่เมืองไทยก็รู้สึกว่าเวียดนามยังตามหลังอีกมาก แล้วท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้เรียบเรียงมาพูดให้ฟังในสไตล์ของผมเองมาติดตามกันด้วยนะครับและฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยครับไอเทมมาใช้ในช่วงฤดูหนาวเสื้อยืดเสื้อแขนยาวผ้าห่มเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับดีๆสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับมีอีกหัวข้อนำมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับติดตามกัน